大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นม.2 ทุกๆคนนะคะ คาบภาษาจีนวันนี้นะคะ พบกับเหล่าซือนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ กัว กัว แปลว่าประเทศนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทบทวนคำศัพท์ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ในชั้นก่อนๆหน้านี้นะคะ เด็กๆอ่านตามหรือว่าอ่านไปพร้อมๆกับเหล่าซือก็ได้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่ไม่ยากนะคะ เราเคยเรียนกันมาแล้ว เด็กๆอย่ามัวแต่อ่านภาษาไทยด้านข้างนะคะ เพราะว่าบางคำเนี่ยภาษาไทยก็ไม่สามารถเทียบเสียงได้ชัดเจนเท่ากับตัวสะกดพินอิน ข้างๆนี้นะคะ ให้เราลองฝึกอ่านจากตัวพินอินด้านล่างก็ได้นะคะ มาเริ่มกันที่ประเทศแรกนะคะ ไทกัว ไทกัว ประเทศไทย เมียนเตี้ยน เมียนเตี้ยน ประเทศพม่า ลาววัว ลาววัว ประเทศลาวนะคะ อีกครั้งนะคะ ไทกัว เมียนเตี้ยน ลาววัว ต่อมานะคะ เจียนผู่จ้าย เจียนผู่จ้าย ประเทศกัมพูชานะคะ เวียดนาม เวียดนาม ประเทศเวียดนามนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เจียนผู่จ้าย เวียดนาม ต่อมานะคะ เหวินหลาย เหวินหลาย ประเทศบรูไน ต่อมา มาลายซียา มาลายซียา ประเทศมาเลเซีย ซินเจียพัว ซินเจียพัว ประเทศสิงคโปร์นะคะ อีกครั้งหนึ่ง เหวินหลาย มาลายซียา ซินเจียพัว ต่อมานะคะ เฟยลี่ปิน เฟยลี่ปิน ประเทศฟิลิปปินส์ อินตูนีเซีย อินตูนีเซีย อินโดนีเซีย นะคะ อีกครั้งหนึ่ง เฟยลี่ปิน อินตูนีเซีย ต่อไปจะเป็นคำศัพท์เสริมนะคะคำนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราอ่านไปแล้วใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยอ่านว่ายังไงคะ ซินเจียพัวซินเจียพัว สิงคโปร์นะคะจะไม่มีคำอ่านภาษาไทยให้แล้วนะคะ ประเทศต่อมา หานกัว หานกัว เกาหลีใต้นะคะ ประเทศต่อมา ใครจำธงชาติได้บ้างไหมเอ่ย ประเทศเยอรมนีนะคะ เต๋อกัวเต๋อกัว เยอรมนีนะคะ ประเทศที่ 4ประเทศอะไรเอ่ย อังกฤษนะคะอังกฤษออกเสียงว่า อิงกัว อิงกัว ทบทวนอีกครั้งนะคะ ซินเจียพัวสิงคโปร์ หานกัว เกาหลีใต้ เต๋อกัว เยอรมนี อิงกัวอังกฤษ ประเทศต่อมานะคะ ฝ่ากัว ฝ่ากัวฝรั่งเศส ต่อมาเมกัวเมกัว สหรัฐอเมริกา ต่อมาธงนี้คุ้นๆใช่ไหมคะ 日本日本ญี่ปุ่น ต่อมา 印度印度อินเดีย อีกครั้งนะคะ ฝ่ากัว ฝรั่งเศส เมกัวสหรัฐอเมริกา 日本ญี่ปุ่น 印度อินเดีย ประเทศต่อมานะคะธงชาติคุ้นเคยกันบ้างหรือเปล่า แคนาดาออกเสียงว่าไงคะ เจียหนาต้า เจียหนาต้าแคนาดาคล้ายๆกันไหมคะ ต่อมา ประเทศออสเตรเลียนะคะ อ้าวตาลี่ยาอ้าวตาลี่ยา ประเทศออสเตรเลีย ทบทวนอีกครั้งนะคะเจียหนาต้า แคนาดา อ้าวตาลี่ยา ออสเตรเลีย 我们来看作业นะคะ การบ้านสำหรับนักเรียนชั้นม.2 นะคะ ไม่มากเกินไปเลยนะคะ เราซื้อให้นิดเดียว จดคำศัพท์เกี่ยวกับประเทศทั้งหมด 10 คำนะคะ เริ่มตั้งแต่ประเทศสิงคโปร์จนถึงประเทศออสเตรเลีย พร้อมกับคำแปลก็คือ 10 คำหลังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราได้อ่านไปนะคะ ให้นักเรียนจดลงในสมุดคัดจีนนะคะ แล้วเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาต่อยอดอาจจะเป็นการแต่งประโยคการสนทนา รูปแบบประโยคต่างๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะเหล่าชื่อก็อยากฝากให้เด็กๆเนี่ยฝึกทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับประเทศกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ 10 ประเทศแรกหรือว่า 10 ประเทศด้านหลังนะคะ ที่เราชื่อได้เพิ่มเติมไปนะคะ เพื่อเป็นการต่อยอดในคาบต่อๆไปนะคะ เพราะว่าคำศัพท์ประเทศเนี่ยจะออกเสียงคล้ายๆกันกับภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะคะ ถ้าเราจับจุดได้มันก็จะไม่ยากเลยนะคะ สำหรับคาบภาษาจีนในวันนี้นะคะเราชื่อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า你们再见บ๊ายบาย。